ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพาไปดู รถดั้มนะพี่น้อง ขึ้นโบแบบ โหดๆมากเลยนะ โอ้ ขุดอยู่ไกลๆเสียงลั่นถึงโน่นเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆดีกว่า โอ้ย นี่นะครับ ที่ปากโบครับ <laughs> เออจานอ้น งานทอยครับงานทอย ขุดสระครับ เจ้ายักษ์ นี่นะครับ ถึงปากบ่อแล้วนะพี่น้อง นี่นะครับ ขึ้นแบบชันๆแบบนี้เลยนะครับ อย่า ดูว่าจะลั่นขนาดไหนนะ <laughs> โอ้ ชันพอสมควรอ้าวส่งสัญญาณ ไปได้ กดหน่อยกดหน่อย โอ้ มันไม่มีแรงครับมันไม่มีแรงขึ้นนะไม่มีแรงส่ง ก็เลยมันลั่นนะ มัน มันอืดมาจากข้างล่างเลยนะพี่น้อง นี่นะ สระนะพี่น้องอู้ สวยงามครับสวยงาม ลึกเลยครับ ดินก็แข็งมากนะ สำหรับเจ้ายักษ์ก็ถอยมาแล้วครับ คันนี้แรง แรงมากครับ เจ้ายักษ์ของเรา โดยจานคืน ขุดสา สองตักแล้ว อ่ะใกล้เสร็จแล้วนะพี่น้องนะ เหลือนิดเดียวครับ ประมาณอีกประมาณ ห้าสิบเที่ยว โอ้ลึกๆครับ ไป เอ๊ะมันดังอะไรก๊อกก๊อก เจ้ายักษ์ แรงไง ขึ้นโบ อ่ะพร้อม ถอยครับ อ้าว มาแล้ว ถอยถอยถอย โอ้ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ อากาศก็ร้อนนะพี่น้องโอ้ร้อนมาก อากาศร้อนเหมือนฝนจะตก สอง สาม สี่ อ่ะไป เออ เอ้ยโอ้ โอ้ลั่นเลยพี่น้องโอ้ยสนุกครับแบบนี้ มันนะมัน โอ้ สุดจัดสุดจัด ฮึ โอ้ยคันนี้น่าจะทำท่อด้วยนะพี่น้องโอ้ ถ้าจะมันนะ ได้คันนี้ทำท่อด้วยฟิตฟู่ฟิตฟู่เลยนะเนี่ย นี่เป็น ท่อเดิมๆครับยังไม่ ทำยังไม่แต่งอะไรนะ เดี๋ยวรอชม เดี๋ยวรอชมเจ้าดีก้าครับ เจ้าดีก้าร้อยเก้าห้าครับ ท่อลั่น ชอบครับชอบสนุกดีครับพี่น้องโอ้ แต่ใส่ดินเยอะๆกว่านั้นน่าจะหนุกครับพี่น้อง ตัว เป็นดินดานนะแข็งมากเลยนะ โอ้ยเจาะลึกขนาดนี้น้ำยังไม่ออกเลยนะพี่น้อง โอ้ถ้าเป็นแถวสุรินทร์นี่ไว้ น้ำออกเยอะแล้วครับ ก็อย่างว่าแหละครับเหมือนขุดสระอยู่บนภูเขาเนาะพี่น้อง รอบๆมันเป็นที่ต่ำครับแล้วเราขุดอยู่ที่เนินมันจะก็ไม่มีน้ำออกแล้วครับ นี่ รีดรีด รีดครับ นี่ จานเคิงสุดยอด แพรดแพรดมาแล้วแพรดแพรดมาแล้วอ่ะ ลันลันลันแพรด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 มาแล้ว มา จัดหนักหน่อยสิ <laughs> เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน แพรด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  อี ถึงแล้ว เมื่อวาน เจอห้าตักเทพร้องอ่ะ <laughs> เดือไอ้ท่าน นั่นโชเฟอร์ เต้มันเตรนดิ ก็ถามว่า ดินเหลืออีกเยอะไหมไม่เยอะครับ ก็ประมาณ ห้าสิบเที่ยวครับ เพราะว่าต้องขุดหลุมขนมครกด้วยนะพี่น้อง ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่งชานเบิร์มแต่งอะไรไปก็เหลือไม่เยอะครับ น่าจะ ทอยได้นะถ้า เดี๋ยวต้องเอาเจ้า เอส เอ็ม มาช่วยทอยนะเพราะว่า ถ้าสระลึกแล้วรถดำก็ไอ้ถ้าอันนี้แล้วรถดำก็ หมดหน้าที่ครับเดี๋ยวเอา รถแมคโครทอยปิดทางตรงนี้เอาเอง ลั่นลั่นหน่อยพี่น้องอื้ออื้อ กดกดกด อื้ออื้อ พลัดพลัดเลยครับ โอ้ อือ อืม ไอหมอนี่มันร้ายเอาพี่น้อง แรงจัด อู้อู้อู้ถอยมาแล้วอู้ถอยมาแล้วอู้ เอ๊ะมันดังอะไรกัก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 ได้คันเจ้ายักษ์นี่ ดันดังเฟืองท้ายหรือเปล่า ฮัทฮัท อืม อืม อ่า ดินไม่มีติดกระบะนะพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ